สวัสดีครับนะก็มาพบกับยุทธอีกครั้งหนึ่งนะครับนะประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะฮะก็เมื่อวานนะครับผมได้ทำคลิปหนึ่งไปนะก็เป็นการเตือนภัยนะครับสำหรับใครที่ โดนทักแชทเข้ามานะครับนะให้พูดคุยปรึกษาแล้วก็ จะปิดบัญชีให้นะครับ นะปิดแอปอะไรอย่างเงี้ยปิดข้อมูลให้นะครับนะต้องใช้เงิน สองพัน นะถึงจะปิดข้อมูลให้อันนี้ผมก็เตือนภัยไปแล้วแหละนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะทำได้อะมัน แทบไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่ทำได้อะนะครับนะผมก็เลยเตือนภัยไป กลัวจะเสียเงินนะโดยใช่เหตุนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีเคสเคสหนึ่งนะครับนะ จะมีชื่อเฟซอยู่น่าจะชื่อเฟซเบญจรงค์นะฮะอะไรสักอย่างนี่แหละนะก็มี น้องท่านหนึ่งนะครับนะก็ทักแชทเข้ามานะครับมาแจ้งข้อมูลนะ สามารถที่จะปิดข้อมูลได้อีกแล้วนะครับ นะ อันนี้ก็ ให้น้องเขาโอนไปก่อนเนี่ยนะฮะ ประมาณ น่าจะประมาณสองร้อยเนี่ยแหละนะครับและทีนี้ก็จะให้โอนอีก หนึ่งพันสองร้อย นะครับน้องเขาไม่ไม่โอนแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นการเตือนภัยกัน นะเขาบอกว่าจะมีค่าใช้จ่ายนะครับนะให้ปิดข้อมูลต่อแอปเนี่ยแอปละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท นะครับแอปละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท นะฮะ เขาบอกว่าเขาเคยทำงาน ตรงนี้มาก่อน เป็นอดีตตรงนี้มาก่อนนะครับการทวงหนี้หรือทำงานที่เป็นมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยนะ ลองย้อนกลับมาคิดดูนะครับนะขนาดมันยังเป็นอดีตอะ ยังเคยทำมานะครับ แล้วจะเชื่อใจกันยังไงอะนะอันนี้คือความรู้สึกนะของคนเราอะนะ นะฮะถ้าคิดตามไปด้วยเนี่ยคุณจะโอนไหมล่ะเขาบอกว่า แอปละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทจะเคลียร์ให้จะปิดข้อมูลให้ ผมถามหน่อย นะฮะ สมมติ ผมมียอดอยู่สิบแอปเนี่ย นะครับ แล้วผมได้ยอดมาเนี่ยแอปละ สองพัน เป็น สองหมื่น นะถ้ามันสามารถปิดให้ผมได้เนี่ย นะ สิบแอปแอปละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทก็เป็น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท นะผมให้มันเลย สองพัน ปิดข้อมูลให้ด้วยไม่ต้องมีใครมาโทรทวงตามแล้วกันนะไม่ให้เดือดร้อนเลย แต่สิบแอปเนี่ยที่ผมได้เนี่ยนะแอปละ สองพัน ผมได้ สองหมื่น เอามึงเอาไป สองพัน จบกันกูกำไร หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วกูไม่มีปัญหาอะไรเลยอย่างเงี้ย คิดว่ามันทำได้ไหม อ่าให้คุณคิดนะ ให้พี่ๆน้องๆทุกคนในประเทศไทยเนี่ยคิดคิดตามผมไป อย่างนี้ผมก็ซัดหลายแอปแล้ว นะ สิบแอปผมได้ สองหมื่น นะยี่สิบแอป นะ สี่หมื่น ผมให้มาเลย สี่พัน ไปเคลียร์ให้ด้วยนะครับถ้ามีใครโทรตามนะ คุณคิดว่าทำได้อะนะ ลองคิดดูนะครับ นะ แหม แค่เป็นอดีต นะ แค่เป็นอดีตแล้วมาให้คำปรึกษาอย่างเดียวเออพอได้ นะ พอน่านับถือนะถือว่าเป็นบุญแต่นี้อะไรอ่ะ นะ มาขอเรียกค่า ปิดให้แอปละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทมันใช่ไหม ไร้สาระ นะครับนะผมก็เลยถึงอยากมาเตือนภัยนะสำหรับเคสเคสนี้อีกเคสหนึ่งนะชื่อเบญจรงค์เนี่ยนะ Facebook นะมีน้องก็ทักมานะครับ นะ ถ้าคุณเคยเป็นอดีตอะไรพวกนี้มาก่อนเนี่ยนะให้คำปรึกษาอย่างเดียวก็พอนะครับนะอันนั้นนะได้บุญแต่มาเอาแบบนี้มันไม่ถูก นะฮะ กลับกลายเป็นว่าคุณนะนะทำเวรทำกรรมเพิ่ม คุณเลิกมาแล้วเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้ว นะครับแล้วมาทำแบบนี้ก็เหมือนเป็นเวรเป็นกรรมเพิ่มนะอย่าให้พูดซ้ำ มีสมองกันอยู่หรือเปล่านะครับไอ้พวกเนี้ย นะ นะเลิกได้เลิกนะครับถ้าเห็นคลิปผมเนี่ยเลิกได้เลิก อย่าให้เขาตามเลย ตามยันเฟซตามจนรหัสอะไรทุกๆอย่างมันสามารถตามได้หมดนะถ้ายังทำกันอยู่นะผมขอเตือนภัยตรงนี้ไว้สั้นๆนะครับสำหรับคนที่ เจอแบบนี้อยู่นะครับถ้ามีทักแชทมาแบบนี้ ไม่ต้องสนใจครับโอเคนะครับ นะสวัสดีครับ
พาไปเที่ยววัดได้ไหม